สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูอุ้ยจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมา แล้วก็หนังสือทักษะภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 5 นะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เรื่องเรารักเมืองไทยค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถิดมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธเกลียดกัน ฉันยิ้มให้เธอ เธอยิ้มให้ฉัน คนไทยทั้งนั้น เรารักเมืองไทย ต่อไปนะคะเป็นหน้าชวนคิดอ่านเขียน เรียนร้องเล่น ข้อที่1นะคะ ฝึกอ่านและดูแผนที่ แล้วพูดคุยกัน ภาคใดอยู่ตรงไหน จังหวัดใดที่นักเรียนรู้จัก อยู่ภาคใดนะคะ เราคือไทย ภาคกลางตะวันออก ทุกคนบอก เราคือไทย ภาคเหนืออีสานใต้ เรารักกันไว้ คือไทยเช่นกันอันนี้ก็คือแผนที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งระบายสีแบ่งตามภูมิภาคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2 ฝึกอ่านและสนทนา เรารักบ้านเรา เรารักเมืองไทย เรารักฟ้าใส เรารักต้นไม้ เรารักทะเล เรารักอะไรอีก ตรงนี้เด็กๆสามารถเติมคำตอบได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆรักอะไรนะคะ ตัวอย่างนะคะ เรารัก ภูเขา เรารัก เพื่อนบ้าน เรารัก โรงเรียน ข้อที่3ค่ะ หนูเป็นเด็กน่ารักใช่ไหม เด็กน่ารักเป็นอย่างไร เด็กน่ารัก พูดจาไพเราะ ขอบคุณ ขอโทษ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายสวัสดี มีแต่คนรัก คิดตรงกันไหม มีอะไรอีกบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆทำในสมุดด้วยนะคะ ดูภาพแล้วช่วยกันเล่าเรื่อง กลุ่มไหนเล่าได้สนุกที่สุด รับไป5ดาวเลยค่ะ อันนี้เด็กๆลองดูภาพแล้วลองเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ เมื่อเราอ่านวรรณคดีลำนำบทที่5เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า 22 ค่ะ หน้า 22 ข้อ 12 บอกว่าให้เด็กๆระบายสีธงชาติไทยแล้วเลือกคำเติมในช่องว่าง อันนี้คือธงชาติไทยที่ยังไม่ระบายสีนะคะ ธงชาติไทยมีทั้งหมดกี่สีคะ3 สี 5 แถบนะลูกนะ มีสีอะไรบ้าง มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ตามนี้เลยเด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ก่อนที่จะเติมคำในช่องว่างนะคะ เราต้องมาอ่านคำกันก่อน อ่านตามคุณครูเลยนะคะ สี ชาติ แถบ ศาสนา ธงไตรรงค์ พระมหากษัตริย์ ข้อที่1ค่ะ ธงชาติไทยมี3 จุดจุดจุด 5 จุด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  มี3อะไรคะ เก่งมากค่ะ มี3แถบโทษค่ะ มี3สี 5แถบค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ สีแดงหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึงอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สีแดงหมายถึงชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3ถามว่าสีขาวหมายถึงอะไร สีขาวหมายถึง ศาสนาค่ะ ข้อที่4สีน้ำเงินหมายถึง พระมหากษัตริย์ค่ะ ต่อไปข้อที่5ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธงไตรรงค์นั่นเองค่ะ ต่อไปหน้า23นะคะให้เด็กๆดูภาพแล้วบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ ต่างๆขึ้นเด็กๆควรที่จะ เอาคำใดมาเติมในเหตุการณ์ให้ถูกต้องนะคะ ภาพที่1ค่ะสวัสดีภาพที่2ขอบคุณภาพที่3ขอโทษ ข้อที่1กุ๊กกิ๊กวิ่งชนเพื่อนกุ๊กกิ๊กต้องทำยังไงคะ ขอโทษเก่งมากค่ะ ข้อที่2น้องรับขนมจากพี่เมื่อได้รับขนมจากพี่ควรทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่3ภูผาพบครูที่หน้าโรงเรียนภูผาต้องกล่าวว่าสวัสดีเก่งมากค่ะ ข้อที่4ค่ะแดงทำสมุดของเพื่อนขาดแดงต้องบอกว่าขอโทษ ข้อที่5ค่ะนักเรียนรับดินสอจากครูนักเรียนต้องกล่าวว่ายังไงคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปข้อที่6ค่ะนักเรียนพบเพื่อนของคุณแม่ต้องกล่าวว่า สวัสดีเก่งมากค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายนะคะคือหน้า24นะคะให้เด็กๆคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแต่ก่อนคัดเรามาหัดอ่านกันก่อนค่ะ พวกเราเป็นคนไทย ต่างรักใคร่สร้างไมตรี พูดเพราะเพลินพาที ผูกใจกันฉันและเธอ เก่งมากค่ะวันนี้ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะถึงหน้า24นะคะแล้วคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดภาษาไทยให้เด็กๆทำในสมุดด้วยเดี๋ยวเจอกันในวิชาต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ